จากการจราจรที่คับคั่งบนถนนสายหลักจากสี่แยกบ้านธาตุมาทางเลี่ยงเมืองหรือถนนมัธยมจันทร์มีผู้คนจำนวนมากนิยมใช้เส้นทางนี้เพื่อการสัญจร รวมถึงนักศึกษาที่มีความจำเป็นต้องใช้เส้นทางนี้เพื่อเดินทางเข้าออกถึงประตู 3 มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครนอกจากนี้นักศึกษาที่พักอาศัยอยู่บริเวณใกล้เคียงกล่าวว่า เขาได้ใช้เส้นทางนี้ในการสัญจรมาเป็นเวลา 3-4 ปีและได้พบกับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งบนเส้นทางแห่งนี้ และเมื่อวันที่ 20 ตุลาคม 2558 เวลา 19 นาฬิกาที่ผ่านมา ณ บริเวณประตู 3 มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครได้เกิดอุบัติเหตุมีรถกระบะชนรถจักรยานยนต์มีผู้ได้รับบาดเจ็บ 3 รายส่งเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดของบาดแผล หนึ่งใน 3 รายที่ได้รับบาดเจ็บคือนางสาวแพรวพันธ์ดวงสงฆ์นักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ทางเจ้าหน้าที่ได้ปฐมพยาบาลเบื้องต้นและนำส่งโรงพยาบาลสกลนครเป็นการด่วนเนื่องจากเสียเลือดมากจากอุบัติเหตุในครั้งนี้
คุณมีความคิดเห็นยังไงคะกับการจราจรที่ตรงนี้และอยากให้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างคะ
ก็ รถเยอะมากเพราะว่า ออกจากประตูซ้ายก็ไฟแดงขวาก็ไฟแดงเนาะพี่อยากให้มีการทำช่องจราจรที่ เป็นประโยชน์มากเป็นมีความปลอดภัยมากกว่านี้ก็คือเหมือนลักษณะที่เวลาเราขับรถเข้าด่านตรวจก็คือบีบช่องทางเดินรถให้เหลือช่องทางเดียว มันก็จะเป็นการปลอดภัยสำหรับคนสัญจรแล้วก็นักศึกษาที่ออกจากมหาลัยราชภัฏด้วย ตรงบริเวณหน้าประตู3เนี่ยจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยมาก ก็คืออาทิตย์หนึ่งเนี่ยประมาณ4-5ครั้ง แล้วก็ มันก็เกิดจากความประมาทของทั้งสองฝ่ายของทั้งผู้สัญจรแล้วก็ของนักศึกษาที่ออกมาจากมหาลัยด้วยก็คือถ้าตัวนักศึกษาที่ออกมาจากมหาลัย อยากให้มีความระมัดระวังมากกว่านี้ คือบางคนนี่เห็นขับรถออกมาก็คุยกับเพื่อนอะนะโดยไม่ได้ดูรถซ้ายขวาพอเห็นคันอื่นเขา ออกตัวมาตัวเองก็ออกตัวตามโดยไม่ดูว่าเออตัวเองออกอาจจะออกตัวช้าแล้วทำให้ รถที่วิ่งมาน่ะมาถึง รถตัวเองพอดีมันก็เกิดอุบัติเหตุได้แบบเนี้ย
ค่ะรู้สึกว่าการจราจรแถวนี้แบบอึดอัดแล้วก็มีซอยเยอะแยะนะคะเวลาแบบออกมาจากซอยก็แบบมีรถผ่านมาแบบเหมือนอันตรายมากอะค่ะถ้าอยากให้มีการเปลี่ยนแปลงก็อยากให้มีการเปลี่ยนแปลงแบบอะไรก็ได้ที่แบบทำให้เหมือนดีขึ้นแบบมีไฟกระพริบหรือว่ามีอะไรเพิ่มขึ้นก็ได้ที่แบบจะทำให้นักศึกษาปลอดภัยมากกว่านี้นะคะ
บริเวณแห่งนี้เป็นบริเวณที่เกิดอุบัติเหตุกับนักศึกษาทั้ง 3 ราย และบริเวณด้านหลังของดิฉัน เป็นเนินลงมาจนถึงสี่แยกไฟแดง จึงทำให้รถมาด้วยความเร็วสูง และที่ตรงนี้ไม่มีสัญญาณไฟกระพริบ หรือสัญลักษณ์เพื่อบอกว่าที่ตรงนี้ก็เป็นที่ทางเข้าออกของประตูมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครอีกที่หนึ่ง จึงอยากให้ทุกคนขับรถด้วยความระมัดระวัง และสวมหมวกนิรภัยทุกครั้งที่ขับรถจักรยานยนต์
ขยับขยับ
เจ็บตรงไหนครับ